ครับท่านผู้ชม วันนี้พบผมเช่นเคยครับท่านผู้ชม วันนี้ผมมาเข้าใหม่ คลองซอยแม่น้ำเพชรนะครับท่านผู้ชม มันเป็นคลองแยกคลองซอยมาจากแม่น้ำใหญ่ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมพาเข้าไปเลยครับเนี่ยมันอยู่ข้างหลังผมครับท่านผู้ชมเนี่ยต้องเข้าเดินลัดป่าไปนู่นครับท่านผู้ชม โอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอกันบนต้นไม้เลยดีกว่า ว่าจะขึ้นไปนั่งต้นเดิมครับท่านผู้ชมต้นที่ว่าได้โดตัวแรกจากคลิปที่แล้วครับท่านผู้ชม ว่าไปดูปลาแรดไปเฝ้าดูปลาแรดกันวันนี้ จะมีตัวขึ้นมาลอยให้เห็นหรือเปล่า เจอปลาอะไรก็ยิงครับท่านผู้ชม มาไกลครับต้องเอาให้คุ้ม โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปเจอกันในไม้เลยครับ ไปกันเลย โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ขึ้นมาบนต้นไม้เป็นที่เรียบร้อยครับ นั่งรอเลยครับตรงนี้ ที่เดิม มาเฝ้าดูครับว่าจะมีตัวหรือเปล่าวันนี้ผมมากับลูกดอกลูกไม้ครับใช้ลูกดอกเงี้ยงครับ มีเงี้ยงครับทีเนี้ย ไม่ให้พลาดจะไม่ให้พลาดเลย ใช้ลูกดอกเงี้ยงครับ ยางก็เหมือนเดิมครับผม14 มิลรูเล็ก ตัด20โอเคครับเดี๋ยวมาเฝ้าดูกันครับท่านผู้ชม ไปรอลุ้นด้วยกันเลย เจอแล้วท่านผู้ชมแต่มันเป็นลูกปลาแรดครับท่านผู้ชม เป็นลูกปลาแรดครับเมื่อกี้เห็นดำๆผมไม่แน่ใจครับมือเลยไม่ยิง ใหญ่อยู่ครับท่านผู้ชม แต่ว่าไม่รู้เป็นปลาอะไร มันดำๆครับท่านผู้ชม มันดำๆไม่มั่นใจนะครับ นั่งดูจนมันลงไปครับจนมันหายไปเฉย ถึงรู้ว่าเป็นปลาครับท่านผู้ชม นะครับลูกปลาแรดอยู่ตรงนั้นครับตรงปลายปืนครับท่านผู้ชม ลูกปลาแรด แต่เมื่อกี้ไม่มั่นใจว่าเป็นปลาอะไรขึ้น ดำปึ๊ดเลย นู่นลูกปลาแรดอีกตัวหนึ่งอยู่นู่นครับ โอ้โห ปลาอะไรไม่รู้มาแอบโผล่ โอ้ยโผล่เนี่ย โอ้ย ใต้ไม้ด้วย ไปดูครับไปดูไปดู ดูครับไปดูไปดู โดนครับท่านผู้ชม โดนครับท่านผู้ชมโดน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  โดน โดน พันเป็นที่เรียบร้อยครับท่านผู้ชม พันเรียบร้อย พันแล้ว ไปดูครับ ท่วมเลยครับ ฟองท่วมเลย หลุดไหมเอ้ย เอ้ย โอ้ยท่านผู้ชม ได้ลงน้ำแน่นอนครับ ดิน โอ้โห ถ้าลงนี่ไม้แตกเลยเนี่ย ไม่รุดด้วยโอ้ยไปพันเรียบร้อย โอเคครับเดี๋ยวพาท่านผู้ชมลงเอาเลยครับ นี่ครับท่านผู้ชมโอ้ โห ตัวนี้มี3 โลครับ 3-4 โลได้แน่ๆครับท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชม โอ้ อย่างใหญ่เลยครับท่านผู้ชม ตัวนี้ประมาณ 3-4 โลครับท่านผู้ชมอุ้ย3-4 โลได้แน่ครับท่านผู้ชมโอ้โหดูหัวครับท่านผู้ชม ยิงเข้าท้องครับท่านผู้ชมนี่ยิงเข้าท้องครับโดนท้องครับท่านผู้ชม อ๋อยิงเข้าตรงนี้ครับ เข้าคีบครับมาทะลุท้อง เกือบฉีกครับท่านผู้ชม โอ้ย โอ้ยมาแล้วครับมาแล้ว มาแล้วครับมาแล้ว ผมล้ำ นี่ครับท่านผู้ชม ป๊าด3 โล 4 โลได้แน่ครับท่านผู้ชม ตัวแรกโอ้นัดแรกเลย ยิงเข้านี่ครับท่านผู้ชมยิงเข้าตรงนี้ครับ ทะลุท้องครับทะลุท้องฝั่งนี้ครับท่านผู้ชม โอเคครับเดี๋ยวผมเก็บปลานั่งเฝ้าต่อครับท่านผู้ชม หมายแตกแล้วตรงนี้ แตกพอไม่รู้ โอเคครับ เดี๋ยวเก็บปลาเลยครับท่านผู้ชม โอ้ยตื่นเต้น ใหญ่มาก เปียกแต่เช้าเลย มาเฝ้ากันต่อครับท่านผู้ชม โอ้ยเปียกแต่เช้าเลย ตอนนี้ 10 โมงครับท่านผู้ชม เปียกตั้งแต่ 10 โมงครับ ผมมาถึงนี่ 9:30ครับประมาณนะผมออกจากบ้านมา 8 โมง เกือบ 8 โมง มาถึงเพชรก็ 9 โมงฟ้าครับ นั่งเฝ้าอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงครับท่านผู้ชม ที่แรกก็เฝ้าปลาแรดครับ เมื่อวานยิงพลาดไป มาเจอ ปลาแรดน้อยไม่ยิงเจอปลาช่อนน้อยไม่ยิง เอามาถึงมาเจอไอ้ ลายนี่แหละครับไอ้โดนี่แหละ ลอยมาตรงนี้ <laughs> ตรง กิ่งไม้นี่ครับนี่กิ่งไม้นี่ ลอยใต้กิ่งไม้ ลอยใต้กิ่งไม้นะครับเนี่ยนะกิ่งไม้ใหญ่นะครับ ซัดเลย มันอยู่ใต้น้ำครับท่านผู้ชมแต่ว่าเราอยู่ที่สูง เห็นชัด พอ เพื่อกะกะเอาโดนเฉย โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อครับ ถ้าไม่มีก็เดี๋ยวย้ายที่ครับท่านผู้ชม โอเคครับท่านผู้ชม ย้ายที่เป็นที่เรียบร้อยครับ ไปนู่นของไปนู่น ย้ายที่แล้วครับ แรดใหญ่ครับ แรดใหญ่ท่านผู้ชม โดน โดนแล้ว โดนแล้วท่านผู้ชมโดนแล้วโดนแล้ว โอ้ยพันแล้วครับท่านผู้ชม โดนแล้วท่านผู้ชมปลาแรดใหญ่ครับ ดูแล้วดูแล้ว ดูแล้วครับท่านผู้ชมดูแล้ว โอ้ย โอ้ย อย่าหลุดนะ โอ้ย โอ้ย ไม่ถนัดท่านผู้ชม นั่งเป มันแอบมาท่านผู้ชมมันแอบมา โอ้ยตื่นเต้นท่านผู้ชมตื่นเต้นตื่นเต้น ตื่นเต้นครับท่านผู้ชมตื่นเต้น มามา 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 เดี๋ยวผมหากระบอกซ้ำครับท่านผู้ชมผมหากระบอกซ้ำดีกว่า โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ซ้ำไม่ได้ครับมันมุดลงไปพันข้างล่างเลยครับท่านผู้ชมผมได้ผูกไว้ครับนี่ครับ ผมผูกไว้ตรงนี้ครับนี่ครับ นี่ครับ ผมผูกไว้ครับท่านผู้ชม มันซ้ำไม่ได้ครับ เดี๋ยวค่อยลงเอาอีกครับเพราะว่าผมเห็นมีมา2ตัวครับท่านผู้ชม เห็นมีมา2ตัวครับ เห็นมีมา2ตัวผมยิงโดนตัวหนึ่งครับ แต่ที่เห็นนะผมเห็นตัวเดียวครับที่เห็นยิงมันยิงตรงนี้ แต่ที่เห็นนะผมเห็นฝั่งนู้นครับท่านผู้ชมนู้นครับฝั่งนู้นครับ2ตัวครับท่านผู้ชม มันมากินผักตบฝั่งนี้ครับฝั่งนู้นไม่มีผักตบครับฝั่งนู้นมีผักตบหน่อยเดียวครับ โห ติดอยู่ข้างล่างครับท่านผู้ชมดินโอ้โหดิน โอ้ย ยังไงดีวะเนี่ย มันเหิน ลอยเหินขึ้นมานี่ผมยังพอซ้ำได้ไม่ต้องลงน้ำ ถ้าลงน้ำนี่รอบที่2นะผมลงน้ำถ้าเกิดลง เดี๋ยวเรานั่งเฝ้าอีกสักแป๊บครับท่านผู้ชมถ้าไม่มีขึ้นมาก็เดี๋ยวลงเอาเลยครับท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชม ปลาแรดครับ อันนี้เลย ใหญ่มากครับตัวนี้ ท่านผู้ชม ปลา ตกที่3 โล 4 โลแล้วครับท่านผู้ชมนี่ ใหญ่มากครับท่านผู้ชม ปลาแรดครับท่านผู้ชม สวยนะครับท่านผู้ชม ผมเอาขึ้นครับท่านผู้ชม มันลื่นมันลื่น นี่ครับท่านผู้ชม ปลา แรดครับ ไปพันเนี่ยผมหักหมาท่านผู้ชมนี่ หัก กิ่งไม้ใต้น้ำนี่ครับโดนท้อง เกือบรอดท่านผู้ชม โอ้โหใหญ่มาก ใหญ่มากๆเลย ดูครับท่านผู้ชม ดูมือ โอ้โห ตัวนี้ตก3 โล4 โล แน่ๆ4 โล 4 โลน่าจะได้เนี่ยตัวเนี้ย โอ้ยทิ้งหมดเลยครับอุปกรณ์ลงน้ำ โอเคครับขออนุญาตเก็บปลาเลยครับท่านผู้ชม โอ้ยเดี๋ยวมานั่งเฝ้าอีกทีนึงมันมี2 ตัวครับท่านผู้ชม มา ท่านผู้ชม นี่ ช่อนไซส์ใหญ่ครับสวยๆครับ ตัวนี้ตก โลครึ่งน่าจะได้ครับปลาช่อนตัวนี้ โลครึ่งน่าจะใหญ่ครับเข้าเป้าพอดีครับเข้ากลาง พอดีเลยครับ กดถ่ายไม่ทันครับท่านผู้ชม เสียดายเลยครับ เอาขึ้นมาแล้วไม่ให้ท่านผู้ชมดู เดี๋ยวเก็บปลาครับท่านผู้ชม โอเคครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็เป็นเวลา บ่าย 3 โมงพอดีเป๊ะเลยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะขอตัวกลับบ้านครับท่านผู้ชม ได้มา3 ตัวเดี๋ยวไปรอลุ้นกันที่บ้านครับว่า ปลาแรดจะได้กี่โลเนาะแล้วไอโดตัวนี้จะได้กี่โลปลาช่อนด้วยครับ ไปลุ้นกันที่บ้านครับท่านผู้ชม ไปเจอกันที่บ้านเลยครับ ลังยุบเลยครับไม่มีฝ้าครับ ไป โอเค ถึงบ้านที่เรียบร้อยท่านผู้ชม มา มาลุ้นกันครับท่านผู้ชม นี่ครับตัวแรก ไอ้ดู ตัวแรกครับท่านผู้ชม มาลุ้นกันครับกี่กิโล จึง โอ้โห4 กิโลครับท่านผู้ชม4 กิโลไอโดตัวนี้4 กิโลครับท่านผู้ชม ตัวแรกครับเปิดหัวตัวแรกเลย4 กิโล เอ้าไม่มีอะไรวางไว้แป๊บ4 กิโล ตัวแรกเลย4 กิโลไอ้ลูกชายพ่อถอย นี่ครับไอช่อนตัวปิดจ็อบตัวแห้งครึ่งนึงเปียกครึ่งนึง ที่ว่ายิงไม่ได้ทายครับกดทายไม่ทันครับท่านผู้ชม ยิงเข้าตรงนี้ครับเข้าคอตรงนี้เลยคอตองนี้ทะลุตรงนี้ครับ อ่ะมาดูกี่กิโล เทนโล6 ขีดครับท่านผู้ชม โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย หอย เปลือกหอย โล6 ขีด
มือบัง
โล6 ขีดโล6 ขีดครับท่านผู้ชม อ่ะ อุ้ย ปลาช่อนโล6ช่อนโล6นี่ครับพระเอกของงาน ตามล่าจนเจอครับท่านผู้ชมนี่ ตามล่าจนเจอ ยิงเข้านี่ครับโดนท้องเลยทะลุตรงนี้ ทะลุนี่ครับ ยิงตรงนี้เข้าตรงนี้ มาใกล้ๆเลยครับโอเคท่านผู้ชมดูเลยกี่กิโลปัง โอ้โห4 โลเท่าไหร่นี่4 โล 7 ขีด ปาด4 โล 7ครับท่านผู้ชม4 โล 7พระเอกของงานท่านผู้ชม นี่ครับ โอเค วันนี้ก็ถือว่า ประสบผลสำเร็จครับท่านผู้ชมจากคลิปที่แล้วผมยิงปลาแรดแล้วมันหลุดไป แล้ววันนี้ผมไปเฝ้ามา ก็ถือว่าโอเคครับ เปิดหัวก็สวยเลยครับเปิดหัวด้วย ไอ้ลาย ไปดูนี่ครับ เปิดหัวตัวแรก ต้องให้ลงน้ำแต่เช้าเลยครับ ลงน้ำสองห้นเลยครับวันนี้ โอเคครับท่านผู้ชม อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะหาผลงาน มาเหมาะมาให้นาๆท่านผู้ชมได้ดูกัน สำหรับคลิปนี้ผมขอปิดไว้แค่นี้นะครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ